สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม ถนนคนเดินนะครับคลองโอ่งอ่าง คลองโอ่งอ่างก็คือคลองรอบกรุงคลองที่2นะครับระหว่าง ตรงสะพานพระปกเกล้าข้างๆสะพานพุทธนะครับ วิ่งตรงไปออกตรงเทเวศตรงป้อมปราการตรง โรงเรียน สังเวช บางลำพูนะครับตรงนั้นนะครับ คือคลองเส้นนี้ฮะ นี่ครับ เป็นการแบ่งเขตระหว่างเขต พื้นที่พระนครกับเขตสัมพันธวงศ์นะครับ ดูงานครับ นี่ดูคลองครับตอนนี้เขาจัดจะให้เป็นถนนคนเดินสวยนะครับ สองฝั่งคลอง นี่นะครับ ในคลองก็จะมี พายเรือ ได้น้ำสะอาดนะครับดูน้ำก่อนครับน้ำใสนะครับก็ปล่อยน้ำเข้ามาใสเลยครับ การดูแลทำความสะอาดตอนนี้ดีมากเลยครับ นี่นะครับถ้าเป็นฝั่งฝา ทางนี้เขตสัมพันธวงศ์นะครับ ด้านถนนด้านนี้ก็จะเป็น ถนนศิลป์นะ เป็นภาพวาด แนวศิลป์เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของกิน อันนี้คือจากช่วงสะพาน ที่จะวิ่งไปทางหน้านู้นคือสะพานเหล็กนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางหน้านี้จะเป็นห้างเมกก้านะครับเนี่ยที่เป็นจอข้างหน้านะครับ ตรงไว้เนี่ยที่มีจอข้างหน้านั่นคือห้างเมกก้าที่จำหน่ายพวก แต่ก่อนก็จะเป็นเมกก้าสะพานเหล็กเนี่ยตอนนี้ก็จะขึ้นไปเป็นแบบนี้แล้วครับแต่ก่อนที่ขายของเล่นอะไรตามบนสะพานเหล็กเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปอยู่บนห้างนั้น ตรงนี้จะเป็นคลอง ถนนคนเดินจะเป็นถนนคนเดินกทม.ขอพื้นที่คืนมาแล้วแล้วมาทำ ดีครับได้รับคำชมมากเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันก็ไปเดินไปดูกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินแถบข้างล่างกันนะครับ งานนี้นะครับ คลองโอ่งอ่าง ถนนคนเดิน ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานพานุพันธ์นะครับ นี่นะครับ สะพานนี้คือสะพานพานุพันธ์นะครับถ้าวิ่งตรงไปด้านนู้นก็จะเป็นสะพาน เหล็ก สะพานเหล็กหรือว่าสะพานดำรงสถิตนะ ตรงบริเวณทั้งใต้สะพานเหล็กแล้วก็สะพานดำรงสถิตนั้นจะมีรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าลอดใต้คลอง โอ่งอ่างเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ใต้ดินนะครับ MRT นี่จะเป็นของกินนี่ด้านนี้เป็นของกินนะครับ ดูครับบรรยากาศ นี่เป็นห้างตรงนี้ห้างตรงฝั่งตรงข้ามเมกานะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ มีของกินเยอะ มีงานกี่วันครับเนี่ยมันมีวันไหนบ้าง
มีศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ตลอดไปเลยฮะ
ก็ไปเรื่อยๆค่ะ
ดีนะดีนะคนเยอะ
ค่ะ
ของน้ำก็สะอาดขึ้นเยอะ
รับส้มโอไหมคะ
นี่ส้มโอจากไหนครับเนี่ย
ส้มโอขาวน้ำผึ้งค่ะจากนครพนมค่ะ
นี่ไปลง YouTube นะ ขออนุญาตไปลง YouTube ของกินก็เยอะเลยครับ นี่โครงหมูอ่อน ของกินก็มี หลายแนว ของกินเยอะ เราให้ดูด้านหลังแนวคลองนะครับ เมื่อกี้ของร้านของกินเยอะเลยครับตรงหน้านะครับต้องหลบมาแล้วครับเพราะมีเสียงดนตรีครับ มีเวทีดนตรีตรงกลางก็มาเที่ยวกันได้ครับ เราต้องหลบเสียงดนตรีหน่อยดูในคลองนะครับมีการพายเรือเห็นไหม น้ำสะอาดนะครับ ดูครับดูครับ สวยมาก
ของซ้อมมันหลวง
ก็มีของขายเยอะๆมาเดินเที่ยวกันได้เลยครับคนเยอะครับมาสะดวกนะครับมารถไฟ MRT มาลงที่สถานีสามยอด ตรงใกล้ๆกับดีโอสยามนะสามยอด แอบมาถ่ายกันแถวนี้ <laughs> ลองมาเที่ยวกันนะครับที่ เดินฟ้างเลยครับแล้วก็จะมีของเยอะๆเลยครับของทั้งของกินของใช้ เที่ยวกันชมบรรยากาศก็ได้ เราต้องคอยหลบ เสียงดนตรีเยอะมากเลยครับดนตรีเปิดหมวกไหล มีดนตรีเปิดหมวกตลอดทาง ส่วนตรงมุมนี้ก็จะเป็นท่าเรือ มีคนรอลงเรือกันนะ นี่จะเป็นเรือท่าเรือนะเรือลงไปพายเล่นตรงนี้ ต่อคิวกันเยอะเลยครับ นี่ฮะ ปลอดภัยนะครับใส่เป็นชูชีพกันตกน้ำ นี่ฮะ เป็นที่สนุกสนานเลยครับกทม.จัดได้ดีมากครับร่วมกับเขต ตรงนี้ก็เป็นเขต พระนครกับเขตสัมพันธวงศ์นะครับฝั่งนู้นเป็นเขตสัมพันธวงศ์เยาวราชเขตสัมพันธวงศ์ฝั่งนี้ก็เป็นเขตพระนคร นี่ครับลงเรือ มีเรือให้พาย มาเที่ยวกันได้ครับ ดีมากเลยครับปลาก็ง่ายนะครับ
เดี๋ยวน้ำตากูจะรู้
คนเยอะนะครับคนเยอะ มาช่วงนี้ดีหน่อยครับทางนี้ไม่มีเสียงดนตรีทางนู้นมีดนตรีเยอะมาก กว้างนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้นคือสะพานเหล็กนะครับหรือว่าสะพานดำรงสถิตนะครับ สะพานดำรงสถิตเนี่ยก็คือข้างล่าง เดี๋ยวให้เราดูคลองกันครับ นี่ครับ สะพานข้างหน้านี้คือสะพานดำรงสถิตนะครับหรือว่าสะพานเหล็กเดิมนะครับ ที่เห็นเนี่ยใต้สะพานเนี่ยจะมีรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับวิ่งนะครับลอดใต้คลองเนี้ยใต้สะพานใต้คลองเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ MRT วิ่งมาจากสถานีสนามชัยผ่าน สถานีสามยอดตรงดีโอนะครับตรงสถานีสนามชัยก็จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปที่ฝั่งธนนะครับไปขึ้นที่โพสามต้นแล้วก็ออกไปท่าพระไปบางแคหลักสองได้ ส่วนถ้าวิ่งไปทางนี้ก็จะวิ่งไปเชื่อมต่อที่สถานี วัดมังกรนะครับผ่านออกไปสถานีหัวลำโพง เนี่ยใต้คลองนะครับเรา ถือว่าคลองเก่าแก่นะครับแล้วก็จะมีรถไฟฟ้าความสมัยใหม่ ของยุคนี้นะครับมาลอดใต้คลองเก่าแก่ ก็ผสมผสานกันครับคลองเก่าระหว่างความเก่าแก่กับความทันสมัยในสมัยใหม่ รถไฟฟ้า เอาไปวิ่งใต้ดินได้เนี่ยครับสวยงามมากนะครับคลอง ผมจะถ่ายต้องหลบเสียง ดนตรีหน่อยนะครับดนตรีเยอะครับ มีดนตรีเล่นตลอดทางส่วนมากเป็นดนตรีเปิดหมวกดูนะครับ คน ฝั่งซ้ายนู้นก็คนเยอะเลยครับ ตรงที่คนเยอะๆจะมีดนตรีเล่นเยอะ เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับหลบๆเสียงดนตรีไว้ให้ชมกันสามารถมากันได้นะครับเขามีตลอดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ คลองโอ่งอ่าง คลองรอบกรุงคลองที่2นะครับ มาเที่ยวกันได้ครับ มุมนี้ก็จะเป็นกำแพงภาพวาด สามารถถ่ายรูปกันได้ เป็นมุมถ่ายรูป นี่ฮะมุมถ่ายรูป เอาแล้วตรงนี้มีดนตรีแล้วต้องพอก่อนครับ เดี๋ยวลบก่อนครับ ป้ายของ ถ่ายมุมด้านบนให้ดูนะครับนี่ฮะ แต่ก่อนคลองเนี่ยจะเป็นขายของเล่นเยอะแล้วก็รื้อไปนะครับแล้วก็สร้างเป็น ถนนคนเดิน ของกทมนะครับ ก็ยังมีร่องรอยครับอย่างเงี้ยเป็นรถ ขายของ เนี่ย นู่นครับข้างหน้านู้นก็คือสถานีรถไฟฟ้าสามยอดนะครับ รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินสามยอด เนี่ย นู่นครับ ฝั่งขวามือที่เห็นนะครับวิ่งตรงมาเนี่ย นี่นะครับบนถนนนี่ครับมีรถไฟฟ้า MRT ลอดนะครับ ใต้คลองเนี่ยบนสะพานเนี่ยบนสะพานนี้คือสะพานดำรงสถิตนะครับหรือว่าสะพานเหล็กเดิม นี่ครับให้ดูคลองยาวๆความสวยงามแล้วก็ดูน้ำนะครับน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับ ให้ดูน้ำครับน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับ เขาทำสวยนะครับมีตลอดไปทุกวันเลยนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเดินไป ช่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปช่องนี้เดี๋ยวลงตรงนี้กัน จากเส้นเนี่ยวิ่งไปเนี่ยจากสะพาน ดำรงสถิตแล้ววิ่งไปนี่ก็จะไปออกนี่ถนนเจริญกรุงนะครับ บนถนนเจริญกรุงสะพาน ดำรงสถิตนี้ข้ามถนนจะ ข้ามคลองนี่เป็นถนนเจริญกรุงแล้ววิ่งตรงไปนู้นก็จะออกไปคลองถมนะครับออกไปผ่านเยาวราช ผ่านไปสถานีรถไฟฟ้า MRT สถานีมังกรวัดมังกรนะครับออกหัวลำโพงเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างนี้ครับ
ถนนที่เราลง
นี่ครับมาเดินเที่ยวกันฝั่งนี้ คนเยอะครับมุมถ่ายรูปเยอะครับ นี่ครับ เป็นแลนด์มาร์คมุมถ่ายรูปเยอะๆสวยสามารถมาเดินกันได้ครับ ที่จะมีคน เยอะๆก็มีนะครับคนแน่นๆก็มีคน น้อยๆก็มีเราก็หาสามารถ เลือกเดินได้ครับ มีของกินมีเสื้อผ้ามีทุกสิ่งครับ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ นี่ครับ สวยนะครับวิวสวยสวย นี่นะครับ ต้นไม้ก็สวยๆดูเรือครับดูเรือ พายเรือเล่นกันสนุกสนุก สามารถทำคลองที่มันน้ำสกปรกดำๆเขาดูแลดีนะครับ นะครับตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นลงท่าเรือให้คนลงไปพายเล่นนะฮะเนี่ยฮะ น้ำสะอาดครับ ชื่นชมเลยครับการดูแล แล้วก็จัดได้ดีมากครับ มาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันครับแลนด์มาร์คกลางกรุงครับ เขา คนที่จะมาเข้ามาเที่ยวงานนี้ก็จะมีจุดตรวจนะจุด คัดกรอง วัดอุณหภูมิ มีแอลกอฮอล์แจก เช็ดมือ นี่ครับ คนรอคิวลงเล่นเรือกันเลย น่าสนุกครับ ดูต้นไม้ก็วิวต้นไม้ก็สวยๆ นี่เดี๋ยวเราจะดูมุมถ่ายรูปกันนะเข้าไปถ่ายรูปกันมุมสวยๆอ่ะนี่ครับ อันนี้เป็น อาร์ต เข้าไปถ่ายรูปสวยๆกัน นี่ครับ สามารถเข้าไปถ่ายรูปมุมสวยๆนะครับ
กูถ่ายของกูแล้วกัน
คนต่อแถวเข้าไปถ่ายรูป
มึงยืนตรงนี้ก็ได้จริงๆจบ
เดี๋ยวไปเที่ยวตรงนี้กันครับ เยี่ยมมากเลยครับจัดงานได้ดีครับ เราก็มาเที่ยวกันครับเที่ยวฟรี ช่วงนี้มาใกล้ เทศกาลคริสต์มาส มีซานตาคลอสเนี่ยซานตาคลอสมาพายเรือ ดูครับซานตาคลอส เดี๋ยวชมงานไปเรื่อยครับ
ทำงานขาดอีก ประมาณ
เราต้องคอย บางครั้งก็เดินเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเจอเพลงเสียงเพลงก็ต้องหลบนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับจากช่องสม A 2 M เดี๋ยว วันไหนจะ หาโอกาสไลฟ์สดให้ชมนะครับแต่เสียงเพลงมันเยอะ มันจะไลฟ์สดก็คงต้องหาโอกาสดีๆ
น่าเกลียดแม่น่าเกลียด
เนี่ยอย่างมุมนี้ก็สวยแล้ว อันนี้เป็นมุมกำแพงนะครับเป็นมุมกำแพงเป็นภาพวาดสวยๆนี่ครับ เป็นภาพศิลป์นะครับภาพศิลป์ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากมาเที่ยวกันได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆครับบรรยากาศทั่วๆไฟสวยๆ อย่างมุมนี้คนก็ถ่ายรูปกันเยอะเป็นมุม กำแพงสวยๆ เป็นภาพวาดสวยๆมาถ่ายรูปกัน ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมานะครับ จากช่องสม A 2 M นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆงานมีตลอดนะครับ มาชมความ เปลี่ยนแปลงของคลอง สวยๆ คลองโอ่งอ่างนะครับนู่นนะดูแล้วครับ นี่นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ไว้เดี๋ยว มีโอกาสจะมาถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ
ฮัลโหลแม่
ตกลงไปในผัก